เวลา 7:51 นาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นวันที่ 3 ซึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อควบคุมจำนวนประชากรสัตว์จรจัดในพื้นที่ของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร และบริเวณชุมชนใกล้เคียง อีกทั้งเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจำนวน 3 ตัว และพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขเป็นเครื่องหมายแสดงความปลอดภัยประจำตัวสุนัข จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในการผ่าตัดทำหมันและรักษาโรคต่างๆ เช่นเนื้องอก และมดลูกอักเสบให้กับสุนัขจำนวน 12 ตัว ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่การเป็นมรดกโลกแห่งต่อไป ขององค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จึงโปรดให้ทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์บูรณาการกับหน่วยงานภายในจังหวัดเร่งดำเนินการแก้ปัญหาสุนัขจรจัดภายในพื้นที่ของวัด เพื่อให้สอดคล้องตามเกณฑ์การพิจารณาที่คณะกรรมการมรดกโลกของยูเนสโกกำหนด ซึ่งวันนี้รถผ่าตัดเคลื่อนที่ออกให้บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขจำนวน 7 ตัว พร้อมกับมีหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันออกปฏิบัติงานกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างครบวงจร ทั้งการให้บริการรักษาฉีดวัคซีน และผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวที่มีเจ้าของ รวมถึงสุนัขและแมวจรจัดจากบริเวณโดยรอบ 5 วัด 6 ชุมชน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวม 237 ตัว ซึ่งสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของจะนำไปดูแลที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ในพื้นที่ภาคใต้ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต่อไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การให้คำแนะนำด้านการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างเหมาะสม แก่อาสาปศุสัตว์จังหวัดนครศรีธรรมราช ประชาชนจิตอาสาและประชาชนเจ้าของสัตว์เลี้ยง พร้อมรณรงค์ไม่นำสุนัขและแมวไปปล่อยภายในวัด มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์และรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทอง ราคาพิเศษเป็นที่ระลึก ได้ทางธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116-003-1 เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ข้อมูลเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์